สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะฮะ กลับมาเจอกับอาเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับอาเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่คัดมาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้หยิบมาจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดทั้ง 3 คู่เลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยครับอาเฟยขอขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่ของ Nottingham Forest ครับอันดับที่ 3 ของตารางคะแนน เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันครับอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็วันนี้ Forest นั้นต่อไปในราคาปอปอในบ้านของตัวเองนะครับ head to head ของคู่นี้ 3 นัดที่ผ่านมานะครับไบรตันนั้นดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ 2 นัดนะฮะแต่ว่าในนัดล่าสุดของคู่นี้จบเสมอกันไปที่2-2 ในบ้านของไบรตันนั่นเองนะครับฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันทางด้านของ Forest นะครับก่อนหน้านี้มีฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับพวกเขาชนะมา 3 เกมแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะฮะแต่ว่าในนัดล่าสุดของพวกเขาก็แพ้กับบอร์นมัธไปถึง 5-0 เลยทีเดียวนะครับส่วนด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างไบรตันนะครับ5เกมพวกเขาแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะมา 3 เกมติดแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งครับล่าสุดของพวกเขานี่แพ้กับเอเวอร์ตันไป1-0นะนอกบ้านของไบรตันนะครับพวกเขาชนะมา 3 เกมติดแล้วนะครับเสมอไป 2 เกมนะครับส่วนด้านของฟอเรสต์5เกมที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะไปถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะฮะวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับโดยที่คู่นี้เป็นในด้านของฟอเรสต์ที่ต่อไปในราคาปอปอนะ head to head นะครับเราจะเห็นว่าไบรตันนั้นดีกว่าฟอเรสต์ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับเพราะว่า 3 นัดที่ผ่านมาไบรตันนั้นเอาชนะไปได้ถึง 2 นัดเลยนะครับแม้ว่าล่าสุดจะเสมอกันมาก็ตามนะครับฟอร์มช่วงหลังมานี้ไบรตันก็ดีกว่าฟอเรสต์ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าไบรตันก็เก็บชัยชนะมารัวๆนะครับพวกเขาก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเหมือนกันตลอด 5 เกมนะครับนั่นแหละนะฮะไม่ต่างกันเลยนะครับคู่นี้แต่ถ้าเกิดว่าวัดกันตามฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับเอาเฟยว่าฟอเรสต์เองนะครับมีฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้พวกเขานั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็พวกเขานะครับพร้อมวัดหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่หรือว่าทีมเล็กนะปีนี้นะครับพวกเขาค่อนข้างที่จะทำทีมได้ดีมากๆเลยสำหรับฟอเรสต์นะครับวันนี้นะฮะพวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยเจอกับไบรตันนะเฟยว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกจิ้มสักทีมหนึ่งเอาเฟยก็ยังคิดว่าฟอเรสต์ที่เล่นในบ้านของตัวเองนะครับพร้อมกับแรงจูงใจต่างๆนานานะครับเอาเฟยว่าวันนี้ฟอเรสต์นะครับมีโอกาสที่จะเอาชนะไบรตันได้อย่างแน่นอนนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ให้ฟอเรสต์เอาชนะไป2-1นะครับให้ต่อฟอเรสต์ในบ้านของตัวเองไปได้เลยในราคาปอปอครับไปกันต่อในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับเราไปดูคู่ของบอร์นมัธครับอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็นี้ลิเวอร์พูลนั้นต่อไปในราคาครึ่งควบลูกนะครับ head to head ของคู่นี้ลิเวอร์พูลนั้นดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเจอกันมา 3 นัดล่าสุดลิเวอร์พูลชนะไปได้หมดเลยครับล่าสุดลิเวอร์พูลชนะที่แอนฟิลด์ไป3-0นะฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธ5เกมถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะไปถึง 4 เกมเลยทีเดียวล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะฟอเรสต์ไป5-0นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะนิวคาสเซิลไปถึง4-1เลยทีเดียวนะครับส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับ5เกมที่ผ่านมาของพวกเขาแพ้ไปเกมนึงครับชนะมา 3 เกมแล้วก็เสมอไปเกมนึงนะครับนัดที่พวกเขาแพ้ก็แพ้กับทางด้านของ PAB ไฮโอเฟนนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแพ้ไป3-2นั่นเองนะครับก็นอกบ้านของลิเวอร์พูลนะครับแพ้ไป2เกมครับเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะมา2เกมนะครับส่วนด้านของบอร์นมัธครับ5เกมที่เล่นในบ้านอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับเสมอมา2เกมแล้วก็ชนะมา3เกมติดแล้วนะครับก็ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยนะฮะวันนี้พวกเขาจะต้องเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับโดยที่วันนี้ลิเวอร์พูลนั้นต่อไปในราคาครึ่งควบลูกนะครับวัดกันตามฟอร์มการเล่น5เกมที่ผ่านมาครับบอร์นมัธนั้นดีกว่าชัดเจนเลยนะครับยิ่งช่วงนี้พวกเขากำลังมั่นใจเลยนะฮะชนะทั้งฟอเรสที่ฟอร์มแจ่มๆนะฮะแล้วก็ชนะทั้งนิวคาสเซิลมานะครับแต่กันนั้นพวกเขามาเจอกับลิเวอร์พูลทีมที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของพวกเขานะครับเพราะว่าตลอด3เกมที่บอร์นมัธเจอลิเวอร์พูลนี่บอร์นมัธยังไม่เอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับหรือแม้แต่เสมอเลยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็ชนะแต่ละทีชนะเยอะด้วยนะครับก็ล่าสุดก็ชนะไป 3-0 นะก่อนหน้านี้ในบ้านของบอร์นมัธก็เอาชนะไป4-0นะฮะแม้ว่าล่าสุดครับลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาเพิ่งที่จะแพ้มาแต่ว่าแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นนัดที่พวกเขานั้นเข้ารอบยูฟ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ค่อนข้างที่จะจัดสำรองลงเยอะซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็แพ้กับ PSV ไฮโอเฟนไปนะวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเจอกับทางด้านของบอร์นมัธที่ทีมกำลังร้อนแรงนะครับคิดว่าคู่นี้น่าจะมันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกสักทีมหนึ่งเฟยก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลทีมอันดับที่1น่าจะเอาชนะบอร์นมัธได้อย่างไม่ยากนักนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะไป3-1นะครับต่อลิเวอร์พูลไปได้เลยสำหรับคู่นี้ครับเราไปดูคู่ของนิวคาสเซิลครับอันดับที่5ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มครับอันดับที่10ของตารางคะแนนนะครับแล้วก็วันนี้นิวคาสเซิลนั้นต่อไปในราคา1ลูกนะครับ head to head ของคู่นี้3นัดที่ผ่านมาครับนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้2นัดครับฟูแล่มเอาชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่ฟูแล่มนั้นเปิดบ้านเอาชนะไป3-1นะฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันคู่นี้นิวคาสเซิลนั้นก่อนหน้านี้อยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงเลยนะครับชนะไปถึง4เกมเลยแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับผมในนัดล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป3-1นะครับส่วนด้านของฟูแล่มนะครับ5เกมที่ผ่านมาของพวกเขาแพ้ไป2เกมครับชนะมา2เกมแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะครับก็ฟอร์มของพวกเขาค่อนข้างที่จะสวิงเลยนะครับล่าสุดก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0นะนอกบ้านของฟูแล่มนะครับแพ้ไปเกมหนึ่งครับเสมอมา2เกมแล้วก็ชนะไป2เกมนะครับส่วนด้านของนิวคาสเซิล5เกมที่เล่นในบ้านนะครับอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นชนะไปถึง4เกมติดเลยทีเดียวนะครับวันนี้พวกเขาจะต้องเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนะฮะโดยที่ head to head ก็ต้องบอกว่าเป็นนิวคาสเซิลที่ดีกว่านะเพราะว่านิวนั้นเอาชนะไปถึง2นัดตลอด3นัดนะครับแต่ว่าในนัดล่าสุดก็เป็นฟูแล่มที่เอาชนะไปนะครับวันนี้นิวนั้นต่อในราคา1ลูกนะครับวัดกันตามฟอร์มการเล่นแล้วยังไงซะนิวคาสเซิลก็ดีกว่าในด้านของฟูแล่มชัดเจนเลยนะครับล่าสุดก็เพิ่งที่จะเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยนะฮะแม้ว่าพวกเขาจะแพ้กับบอร์นมัธไป 4-1 นะครับแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะมารัวๆเหมือนกันนะครับชนะทั้งอาร์เซนอลชนะทั้ง วูฟแฮมป์ตันนะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมนะครับส่วนด้านของฟูแล่มเองนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มของพวกเขาไม่สม่ำเสมอเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะสวิงเลยนะฮะมีแพ้มีชนะมีเสมอผลัดๆกันไปนะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับแมนยูด้วยนะฮะคิดว่าเกมวันนี้นะครับเอาเฟยให้ต่อนิวคาสเซิลไปแล้วกันได้เล่นในบ้านอีกด้วยในราคา1ลูกเอาเฟยว่าลูกแรกมาแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่ครับที่เอาเฟยนั้นหยิบมาวิเคราะห์ให้กับผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้คัดออกมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดทั้ง3คู่เลยนะครับเป็น3คู่ที่น่าสนใจที่คิดว่า น่าจะทำกำไรกับเราได้นะครับก็วันนี้หากใครที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3นะครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ3ตัวทีเด็ดจากเฟยสเต็ป3นะฮะเอาเฟยให้ต่อทางด้านของ Nottingham Forest ไปแล้วกันในราคาปอๆนะครับต่อลิเวอร์พูลไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็วันนี้ให้ต่อนิวคาสเซิลไปได้เลยในราคา1ลูกนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3นะในส่วนของตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆครับเอาเฟยว่า Forest มาแน่นอนครับต่อไปได้เลยในราคาปอๆนะครับแล้วก็วันนี้ให้ต่อลิเวอร์พูลไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจากไปก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวนะฮะดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ